เมย์กลัวความสูงไหม
ไม่กลัวเมย์ชอบมากเฟย์กลัวไหม
สบาย เดี๋ยวรู้เลย
เขาให้ถีบเบาะ ยังไม่เหนื่อยเลย
เกือบเป็นโสด
เกือบเป็นโสด
ชอบอะคนมีแบบความรู้อะ
ไม่มีความรู้อะไรเลยนะ
แค่นี้ก็มีแล้ว
เฟเม FAYMAYNEEN นินคือใครอะ เย้ แล้ว EP นี้นะคะเราก็อยู่กันที่ Rhapsodia Park ค่ะ นี่ วันนี้เรามาทำอะไรกัน
วันนี้เราจะมาเล่นกิจกรรม adventure ค่ะทั้ง zipline แล้วก็ ATV เลย
ใช
ที่นี่มีครบทุกอย่าง
่ มีคาเฟ่ด้วย
ใช่ มีคาเฟ่มีที่พักด้วย
สำหรับ คนที่กลัวความสูงไม่กล้าเล่น ที่นี่เล่นได้ปลอดภัยมากค่ะทุกคน
ใช่ safety คือแน่นมากขนาดเฟนี่ยังหวั่นๆอยู่นะ แต่ว่าต้องลองไปดู
ก็เดี๋ยวไปรอดูกัน เป็นครั้งแรกของเราสองคนด้วย
เป็นครั้งแรกเลย
จะได้เล่น zipline แล้วก็ขับ ATV ก็เดี๋ยวไปรอดูกันว่าจะรอดไม่รอด ไปดูกันค่ะ
ไปเลยดีกว่า กิจกรรมแรกที่เราจะทำกันวันนี้นะคะ ก็คือ เล่น zipline ใช
ใช่
่
เราจะเล่นแบบครบเลย ก็คือ
เล่นครบทุกฐาน
ใช้เวลาประมาณ50 นาที
ใช่ เมย์กลัวความสูงไหม
ไม่กลัวเมย์ชอบมากเฟย์กลัวไหม
สบาย เดี๋ยวรู้เลย
เฟย์กลัวเฟย์กลัวไม่ตอบให้เลย
เฟย์ไม่กลัว
ตอนไปเล่นสวนสนุกเฟย์ก็
มันไม่เหมือนกัน
อ๋อ
เดี๋ยวรู้เลย
เดี๋ยวรู้เลยว่าใครกลัวใครไม่กลัว
รอดูนะคะ
ไปแต่งตัวปะ
ไป
เริ่มที่การแต่งตัว
อ่ะ
และตอนนี้เราก็แต่งตัวเสร็จเรียบร้อยแล้วนะ ดูสิ
น่ารักมาก
พร้อมแล้ว พร้อมไหม
พร้อมลุย
พร้อมมาก ไปกันค่ะ ไปดูกัน
ไปค่ะ
มินิเกม อุ้ยน่าตื่นเต้นอะ
นี่อ่ะ
แล้วก็เดินยังไงก็ได้ นี่ นี่
เฮ้ย เคี้ยวมาก
ฮึบ
จริง
ฮึบ ฮึบ เอ้ย นี้เกี่ยวข้างบน
เหนื่อยค่ะ
ขาที่ถนัด
เท้าข้างถนัดเหยียบนะครับจับสูงสูงนะครับพร้อมไปได้เลย
ฮึบ อ้า
ต่อครับ ยืนขึ้นครับเหยียบนะครับจับ ดึงตัวขึ้นยืน ยืนตัวขึ้นยืนเลย
เออเออ
ค่ะอันนี้
เลื่อนมาเลยขออนุญาตนะครับ ครับจับสายเคเบิลนะครับ
ทิปทิปทิปชอบสนุก ได้อีก
พร้อมยัง
โหอันนี้เบเลยอ่ะขอหนักๆขอแรงๆขอมันๆ <laughs> เขาให้ถีบเบาะ
มันขามันไม่
<laughs> ไปกันต่อครับ
ไปกันต่อค่ะ
<laughs> เฟยอยากเล่นนี่นา
ใช่ใช่ ชิว
เหยียบเป็นด้านนั้นเลย
แต่เมื่อกี้หอบอยู่
ปึ้งปาดโคตรเท่
ไปเลยพี่
นี่
เหนื่อยดีค่ะชอบ
อันนี้อะ
<laughs>
โยโยเออเหว้เหวเออยั่วยั่วฮึบฮึบฮึบ
โอ เออเออเออ
ไม่พอ
<laughs>
โอ้
อ่ะโอ๊ยมากู
ถ้าเลิกมันมีตรงที่ทางเดินแดงของเรานะครับ อย่าให้ดู
นั่น นั่นนั่นนั่น เฟเดินแล้ว โอ๊ยไม่ได้กลับบ้านแล้ว เฟไม่เดิน อะติน ยังไม่เหนื่อยเลย ไม่เหนื่อยเลยเฟ อันนี้คือที่
ที่แรปโซเดียปาเขาใหญ่ค่ะ
ใช่ คือ
ใช่มีกิจกรรม adventure เยอะมากทั้ง zipline
ATV มีอะไรอีก
ATV แล้วเมื่อกี้เราปั่นจักรยานลอยฟ้ามาด้วย
ใช่
คือถ้าใครชอบ adventure ต้องมาเลยที่นี่
จริงๆนี่เป็นครั้งแรกที่เมย์ zipline ด้วย แบบ เต็มรูปแบบขนาดเนี้ย
นี่ก็เป็นครั้งแรกที่เฟย์
สนุกอ่ะ
เหนื่อยในการ adventure
อะถ้าเหนื่อยตอนนี้เดี๋ยวพาไปกินเก็บแรงไว้ก่อนเดี๋ยวพาไปกิน ต่อตอนเย็นไปขับรถกันต่อ
เพียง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 
ไปแล้วนะ Let's go ถึงแล้วเหรอ
สนุกมากอันนี้
จะเข้าทุ่งหญ้าอยู่หลายรอบอยู่
นี่ขำจนน้ำตาไหลเลยอะ
ว้าวว้าวอย่างเงี้ย
ที่แบบ ขับอยู่เนี่ยลงข้างทางอีกแล้ว
แล้วพอ จะล้มมาแทนที่จะเบรกใช่ป่ะบิดคันเร่งก็ไปอีก สนุกสนุกไม่เคยค่ะแต่ขับแต่มอเตอร์ไซค์ไงแต่นี้รู้สึกว่า กะขนาดไม่ถูกอ่ะพอรถมันใหญ่อ่ะไม่รู้ว่าแบบ เลี้ยวแล้วมันจะพ้นหรือยังหรือว่ามันไม่พ้น
ก็บิดแสลงไง คือเก่ง
เออ ขับแต่มอเตอร์ไซค์ไง
แล้วขึ้นข้างทางเขาเสยอย่างนี้ได้
อันนี้ เออเสยปูน
ไม่มีเบรกอะ
เสยดินที่เขาแบบไอ้นี่ไว้อะข้างๆอะ
แล้ว
อยู่อย่างนั้น
รถควันเยอะมากอยู่เนี่ยแผลบๆแล้วเนี่ย
จริงเหรอ ไม่รู้ไม่รู้ไม่รู้
ประสบภัย
เป็นไงเป็นไงชอบไหม
สนุกมากเฟยชอบแต่อยากขับอยู่แล้ว ATV อะ
เออสนุกเหมือนกัน ดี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  happy รู้สึกว่าระยะทางมันสั้นไปถ้ายาวกว่านี้น่าจะ
เย้ ใช่อยากแบบลงน้ำเนาะ
ดี เออ อยากแบบมีน้ำ
แต่ตอนนี้ ลงข้างทางละ
ถ้าลงน้ำนี่มันไหลไปกับน้ำ
ไหลเลยเอาขึ้นไม่ได้ enjoy มากค่ะวันนี้ต้อง
ดูสิ
ขอบคุณ
แรปโซเดียปาร์คเขาใหญ่มากนะคะที่ให้เรามาทำกิจกรรมสนุกๆแบบนี้
ใช่ ใช่ค่ะ จริงๆก็เป็นครั้งแรกของพวกเราสองคนเลยก็ประทับใจมากๆ
ใช
แล้วก็
่
พี่ๆที่นี่ก็ดูแลพวกเราดีมากๆเนาะอืม
ใครมาเขาใหญ่ก็มาลองได้นะคะบรรยากาศดีได้ทำกิจกรรมสนุกๆกับคนที่เรารักค่ะให้หัวใจมันเต้นแรงกระชุ่มกระชวยแบบเมื่อกี้
ดีอืม
<laughs> ลงข้างทาง
<laughs> เกือบได้หาคู่ใหม่แล้วป่ะ
เออนี่แบบ
เออ
เกือบเป็นโสดเกือบเป็นโสด เธอต้องยั้งบ้างนะอะไรแบบเนี้ย
เออ บิดอย่างเดียวไงไม่เบรก ก็ที่นี่นะคะจะเปิดทุกวันเสาร์อาทิตย์นะคะเวลา9โมงถึง6โมงเย็นนะคะใครแบบผ่านไปผ่านมาหรืออยากแบบแวะมาเที่ยวที่นี่ก็มาได้ค่ะ
ใช่ค่ะสนุกมากๆอยากให้มาลองกันจริงๆค่ะมีโซนเด็กด้วยค่ะ
จริงเหรอ
ใช่เป็น zipline เด็กสไลเดอร์อะไร
อืมกิจกรรมทั้งครอบครัวคนรักเพื่อนได้หมดเลยที่นี่ค่ะ
อืมครบจบในที่เดียวบรรยากาศก็ดีใกล้กรุงเทพด้วยเดินทางชั่วโมง2ชั่วโมงอะเต็มที่เนาะ
ใช่ แล้วสำหรับคนที่กลัวว่าร้อนลมเยอะมากเพราะเราอยู่แบบ
เออใช่
ในป่าในเขาอากาศดีค่ะมาได้เลยจริงทำกิจกรรมเยอะขนาดนี้แน่นอนว่าภารกิจต่อไปเราต้องไป
อืม อ่า กินเนื้อย่างเรียกที่โคราชเขาไม่ค่อยเรียกว่าหมูกระทะกันอะเขาจะเรียกว่าเนื้อย่าง
หรอ
เมย์จะพาไปกินเนื้อย่างร้าน
อืม
เรียกว่าร้านโปรดเวลามาปักช่อง
ที่เธอชอบพูดป่ะว่าน้ำจิ้มโคราชมันไม่เหมือนที่อื่น
ใช่น้ำจิ้มโคราชมันไม่เหมือนที่อื่น
เฮ้ยวันนี้เฟยจะได้ลองแล้ว
ใช่ ก็เดี๋ยวจะพาไปกินเนื้อย่างกันค่ะร้านโปรดเมย์ค่ะบ๊ายบาย
แล้วตอนนี้เราก็ ถึงร้านเขาเรียกว่าอะไรนะเออ
เนื้อย่าง
เนื้อย่างแล้วนะคะ
โอ
เพราะที่นี่ไม่เรียกหมูกระทะ
้ ก็เรียกแต่ว่าน้อยอ่ะส่วนใหญ่จะเรียกเนื้อย่าง
ไม่ค่อยใช่ไหม แต่ว่าก็มีหมูนะทุกคน อะคือบรรยากาศแบบว่าดีมากอะ จะแบบ local
local ไง
อร่อยแน่นอนนี่มั่นใจ
ลองชิมดูก่อน <laughs> นี่ยังไม่มั่นใจเลย
เอา เธอต้องมั่นใจดิ
ฮะ
นี่คือน้ำจิ้มที่เมย์บอกใช่ไหม
จะบอกยังไงดีอะ
นี่มันเป็นอย่างนี้
ว่ามันไม่เหมือนอะ
งั้นชิมรสชาติก่อนเลย
คืออธิบายให้ไม่ถูกอะว่ามัน คือเวลาคนถามว่ามันรสชาติยังไงนี่ก็เลยแบบว่า
คือเธอพูดจนเฟยแบบ
ก็มันบอกไม่ถูกอะ
เฟยอยากรู้ว่ามันรสชาติเป็นไงอะ
แต่ว่าถ้าร้านในเมืองอะก็จะเป็นแบบ เหมือนไหม มันจะแบบ
มันจะซีฟู้ดก็ไม่ซีฟู้ดมันจะสุกี้ก็ไม่สุกี้
เออ มันจะก้ำกึ่ง
เพราะว่าถ้ากรุงเทพอาจจะแอบติดแบบสุกี้ป้าส่วนใหญ่
ใช่ใช่
เออ
อันนี้เหมือนรวมแบบ ก้ำกึ่งซีฟู้ดกับ
เออ
อะไรสักอย่าง
แต่มีหลายคนนะนี่ชอบแบบไปอ่าน
เปรี้ยวๆ เผ็ด อร่อยดีอะ
เคยเจอในเอ็กที่แบบว่าเขาพูดกันเรื่องแบบน้ำจิ้มแบบเนื้อย่างเกาหลีภาคอีสานอะไรเงี้ยก็มีแต่คน confirm ว่าแบบ
ใช่ไหมล่ะ
เออน้ำจิ้มมันไม่ได้เหมือนแบบในกรุงเทพ
แต่มัน เออมันไม่เหมือนเว้ย ไม่มีใครทำว่ากรุงเทพที่แบบเป็นซีฟู้ดแล้วก็เป็นรสน้ำจิ้มอย่างอื่น
คือมีอยู่ร้านหนึ่งแต่นี่ไม่บอกหรอกว่าร้านไหน
อ้าว
ในกรุงเทพอะถ้าได้ไปในเมืองอะจะพาไปกินร้านที่แบบ ชอบกินตั้งแต่เด็กอะ
โอ
แล้วอะไรเขาจะแบบบุฟเฟ่ผักอะ
้
คือคุ้มอะ แล้วอันเนี้ยก็จะเป็น feel แบบซื้อสองแถมหนึ่ง สองชุดแถมหนึ่งชุด
อ๋อ
ส่วนใหญ่แบบ เออเขาจะอย่างเงี้ยกัน
คือเจ้าถิ่นมากอะ
รอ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 
ชอบอะคนมีแบบความรู้อะ
ฮะ ยังไม่ได้มีความรู้อะไรเลยนะ
แค่นี้ก็มีแล้ว
เฮ้ยบ้านะแก สามชั้น
สามชั้นของโปรดเฟเม
อาจจะหิวแล้ว
ชิ้นใหญ่จัง
จริง
ดูหมูนี่ทุกคน คือหมูของจริงอะ ไม่ใช่วิญญาณหมูอะ
โบ
หมูอะ
เออนี่ก็ไม่ไหวแล้วกินอย่างนี้แหละไม่ไหวแล้วจริงๆคือโซ
อามอามอาม
หืม
เอะ
คิดถึงอ่ะ บางร้านเขาขายน้ำจิ้มด้วยนะ
อืม
ขายน้ำจิ้มเป็นขวดอ่ะ
แต่น้ำจิ้มอร่อยจริง
ไม่เคยซื้อน้ำจิ้มกลับบ้านอยู่
อาปักมา
อร่อย
อาโยย ทุกคนฟังนะสั่งข้าวผัดจานเล็ก เล็กยัง <laughs> เล็กช่วง
เล็กกี่โมงนะ
กี่คนกินคะ โอ้ดูเขาให้ดิ
เล็กเราไม่เท่ากัน
จริงแล้วชอบ ที่นี่อย่างหนึ่งคือไซส์หมูกระทะ คือชุดใหญ่คือชุดที่เล็กที่สุด
ทำไมอ่ะ เออ
เราคือชีจะเรียกอะชุดใหญ่อะไรนะชุดพิเศษชุดจัมโบ้ชุดใหญ่คือชุดเล็กทุกคน
จัมโบ้ จำเอาไว้นะ
ยอดอะ
ชุดเล็กไม่มีค่ะ
เออ
ตอนนี้เราก็ อาบน้ำ เสร็จเรียบร้อยหลังจากที่เราไปปอมแปมมา
อือหือ
ไป sleep sleep กันเถอะ
Sleep sleep
บ๊ายบายค่ะ เจอกันหมูก่อนนอนก่อน
EP หน้า
เร็ว เร็ว
เจอกัน EP หน้านะทุกคน บ๊ายบาย เฟเม FAYMAYNEEN นินคือใครอะ และตอนนี้นะคะเราก็อยู่กันที่น้ำผุดธรรมชาติเขาใหญ่ค่ะ
อ๋อ
นี่ คือ
สวยมาก
มันสีฟ้ามากอะ
กลัวใต้น้ำ
แต่มันนี่มันมี ตื้นๆ
ธรรมชาติบำบัดมาก
สุดๆ ก็คือถ้าทำบุญร่วมกันชาตินี้ ชาติหน้าก็จะได้เกิดมาเจอกันอีก